สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้ลูกยางกับ pipette แก้ว เพราะว่าใน lab serial dilution ในการทำ bacterial culture ของคุณเนี่ย เราจะไม่มีตัว pipette aid ให้คุณ คุณได้ดูคลิปการเปิดปากกระบอก pipette จากคลิปต้นฉบับไปแล้ว อันนี้จะเป็นส่วนเสริมให้คุณนำ pipette ออกจากกระบอกอย่าง aseptic technique เมื่อได้ pipette ออกมาแล้ว ให้ดูที่สำลีนะคะว่ามันมีส่วนยื่นออกมาจากก้าน pipette หรือเปล่า ถ้ามีส่วนยื่นก็เผา จากนั้นให้คุณเลือกลูกยางที่มีขนาดฟิตพอดีกับตัวก้าน pipette สวมเข้าไปให้แน่น ไม่มีลมรั่วออกมา จากนั้นเวลาจับก้าน pipette ใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยในการประคองก้าน pipette ที่จุดเชื่อมต่อ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วโป้งในการควบคุมจุกยางนะคะ อย่างนี้ ทำการ sterilize เมื่อคุณจะดูด pipette เนี้ยมันจะมีขนาด ห้ามิลลิลิตร สมมติอาจารย์จะดูดที่ ห้ามิลลิลิตร นะคะ เราจะดูดสารละลายสีฟ้าอันนี้ ถ้าคุณไม่ถนัดคุณเปิดก่อน นะคะ ระวังทิปไปไปเป็ดให้ดี นะคะ อย่าให้ไปสัมผัสกับอะไร ค่ะ เปิด หงายฝาออกมา ค่ะไปตั้งไว้ ค่ะให้คุณดูดกดลมไล่ลมจากลูกยางออกนะคะแล้วก็ตั้งตั้งไปเป็ดให้ตรงนะคะจน ได้ปริมาตรที่คุณต้องการ อันนี้ ที่ห้า ห้ามิลลิลิตรพอดี ค่ะ ถ้าคุณไม่ใช้แล้วคุณก็ปิด ฝา นะคะยก ไปเป็ดค้างไว้นะไม่ให้สัมผัส กับอะไร จากนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ถนัดคุณอาจจะปล่อยกับหลอดที่วางอยู่บนแร็กก็ได้นะคะแต่สำหรับคนที่มีความชำนาญมากพอคุณก็ใช้การ ด้วย aseptic technique ค่ะปล่อย โอ้ ค่ะ พยายามไม่อยากให้มือสัมผัสด้านในของฝาหลอดจากนั้นก็ปลดลูกยาง จากนั้นตอนเก็บเนี่ยอาจจะดูดน้ำยาฆ่าเชื้อให้ถึงขีดที่ เราทำการดูดสารละลายที่มีเชื้อไปแล้วข้างต้นให้สูงกว่านิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ปลด ค่ะ ส่วน การทำ serial dilution นะคะดูตามคลิปหลักได้เลย อันนี้เป็นส่วนแค่คลิปเสริมในการนำเทคนิคการใช้ลูกยางไปใช้นะคะ คุณอาจจะเมื่อยมือนิดนึง หลักๆก็คือให้ระวังเรื่องปากหลอดแล้วก็ปลายทิป ถ้าไม่ถนัดจริงๆ ก็อาจจะใช้ stand ในการตั้งหลอด แล้วก็เปิดฝา อย่าให้ขอบฝาเนี่ยมันสัมผัสโต๊ะโดยตรง อาจจะหงายฝาขวดไว้ก็ได้นะคะตามตามถนัดได้เลย เพราะว่าเข้าใจว่าทักษะของพวกคุณในการใช้ pipette อาจจะยังไม่เยอะนัก ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรในแลบเรียกผู้ช่วยนักวิทย์หรืออาจารย์มาช่วยดูก็ได้นะคะ